สวัสดีครับ วันนี้ผมนายชัยสิทธิ์นากุมา นักศึกษา พละศึกษาชั้นปีที่ 1 มหาวิทยาลัยขอนแก่น วันนี้จะมาสอนทักษะการเลี้ยงบอล ด้วยหลังเท้าครับ จะเป็นไงชมกันเลยครับ ความสำคัญของทักษะการเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้าครับเราจะใช้ในขณะที่เคลื่อนที่ลูกบอลไปข้างหน้า หรือว่า เคลื่อนที่หลบหลีกคู่ต่อสู้นะครับ โดยสามารถปึ๊บ หรือว่า ปึ๊บ เคลื่อนที่ไปข้างหน้าหรือว่าพลิกกลับหลังได้ครับ เพื่อให้เกิดพื้นที่การเล่นฟุตบอลของเราครับ ทักษะการเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้านะครับ จะเป็นการ เคลื่อนนำพาลูกบอลไปด้านหน้านะครับ โดยเราใช้ส่วนของเท้าบริเวณนี้ครับ ในการเคลื่อนที่ โดยเราจะใช้ส่วนนี้แตะสัมผัสกับบอลสอดกับบอลครับโดยเราจะย่อเขา ก็โน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็วิ่งเหยาะๆไปพร้อมครับดูครับ ปึ๊บ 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 ทำไปเรื่อยๆครับ ถ้าข้างขวาเราถนัดแล้วเปลี่ยนมาข้างซ้ายครับ ทำไปเลยครับย่อตัวโน้มตัวไปข้างหน้าแล้วก็แตะครับวิ่งเหยาะไปพร้อม แบบฝึกที่2นะครับ เมื่อเราเลี้ยง ได้ชินในระยะที่สั้นๆแล้วนะครับ เราจะมาลองเลี้ยงในระยะที่ยาวดูครับดูนะครับ แบบฝึกต่อไปนะครับ เราจะเลี้ยงบอลจากกรวยฝั่งนี้ เคลื่อนที่มาเรื่อยๆ มาถึงฝั่งนี้ ก็วนกลับมาที่กรวยเริ่มต้นเหมือนเดิมครับ ชมกันเลยครับ โดยเราจะใช้ทักษะหลังเท้าเหมือนเดิมนะครับ ย่อก็แตะหลังเท้าไปครับ ถึงกรวยก็วนครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนครับ เพื่อนก็ปฏิบัติต่อครับ ถ้าเราเกิดความชินแล้วสามารถแตะไปยาวๆได้เลยครับ ก็วนปึ๊บ ปึ๊บ ครับก็จบเลยนะครับสำหรับทักษะการเลี้ยงบอลด้วยหลังเท้า หวังว่าคุณผู้ชม สามารถนำทักษะนี้ไปปรับใช้และฝึกซ้อม ขอบคุณและสวัสดีครับ